ค่ะต่อเลยค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมนพรแจกบำรุงครับ
สวัสดีครับผมธนาชัยโพธการ
สวัสดีค่ะสุกัญญาตามการ
สวัสดีครับผม
โอเคนะคะ
แล้วนี่แข่งในรุ่นไหนบ้างอะไรยังไงบ้างครับอ่ะไหนบอกที่ใครอ่ะพี่พิเชษแล้วกัน
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
เออครับปีนี้ก็ผมมีอยู่สองรายการนะฮะมีมอเตอร์คอร์สแล้วก็ เคนะฮะ ก็นักแข่งก็คุณนพรนี่ก็ วิ่งในป่าเลโอนะ คุณธนาชัยโพธิการนะก็ทั้ง racing ทั้ง cross คุณสุกัญญาหรือคุณใหม่เนี่ยทั้ง racing ทั้ง cross เหมือนกัน คุณเบนซ์คุณเบนคุณเบนซ์ก็ racing นะ
โอเคนะคะ
ความพร้อม
ความพร้อมค่ะความพร้อมของทีม
ความพร้อมของทีมเนี่ยเตรียมมาเป็นปีพร้อมตลอด
พร้อมตลอดไม่ต้องถามค่ะพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะนะคะสำหรับความพร้อมของทีมนั่นเองนะคะ ค่ะ
เราครับคำถามสุดท้ายก็คืออยากได้อะไรจากพวกเรา ครับทีมแข่งจากไหนเอ่ยบิ๊กไทยแลนด์
ใครเอ่ย
เรียนเชิญครับบิ๊กไทยแลนด์ครับเชิญบนเวทีครับ
เรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ นะคะวันนี้จะเปิดตัวอันนี้เป็นนักแข่งใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหม
จริงๆทีมนี้
หรือยังไง
จริงๆนักแข่งนี่มองเห็นนี่เราจำได้เพราะว่า นักแข่งที่ว่ารุ่นเก่าหรือว่าได้สปอนเซอร์มา
อ๋อสปอนเซอร์ใหม่นั่นเองก็ถือถือว่าเปิดตัวใหม่เลยละกันนะคะ
อ่าใช่ครับ ตัวใหม่
ได้เลยนะคะ
ใหม่ครับเรียกว่านักแข่งใหม่กับ บิ๊กไทยแลนด์หรือว่าบิ๊กโครา
ชื่อทีมชื่อทีมชื่อทีมนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อทีม อ่ะมาเห็นมาหลายท่าน
งั้นเดี๋ยวให้แนะนำแนะนำนักแข่งก่อนละกันนะคะชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่ออะไรครับใช้รถอะไรอะไรยังไง ครับ
โฟกัสครับใช้ โตโยต้า อี เค ครับแข่งในรุ่นซูเปอร์
ค่ะท่านหนึ่งค่ะ ค่ะนะคะ ค่ะค่ะนักแข่งท่านต่อไปเลยค่ะ
ใช้
ค่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปเลยครับ
ต่อเลยค่ะ ค่ะท่านหนึ่งค่ะ
ชื่อรู้ป่ะเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการทีมนะคะ
อ่าเอาผู้จัดการทีมนี้ต้อง
อะไรออกมาเพื่อนอะไร อะไร เพื่อนตัวมาอีกเพื่อนตัวมาอีก เพื่อนมองไม่เห็น
หนูกระเถิบมา โอเคครับกระเถิบมาได้นิดนึงครับตุ้ยโอเค
เพื่อนออกมา
เพื่อนออกมาครับเพื่อนออกมา ครับผม หนึ่งสองสามครับถ่ายรูปครับผม ถ่ายรูปนะครับ คราวนี้ขออย่างนี้หน่อยได้ไหมหนึ่งสองสามแล้ว ครับหนึ่งสองสามครับ ครับได้ คราวนี้ผมขอ ครับผม อ่า ครับ ครับ ครับผมหนึ่งสองสามครับ ลดกล้องหน่อย หนึ่งสองสามครับผม ถ่ายรูปครับ ได้ปะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอกล้องตีใจพี่เขามันนะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ครับ